อันนี้ก็สาธุเนาะอาจารย์เนาะค่ะ ถวายข้าวเด้อค่ะในสิบ
ขอ ขออนุโมทนาบุญทางคุณแม่ใจดีเด้อที่ว่า
ค่ะ
ถวายข้าวสารเนาะ
สิบสองโลเนาะหมื่นหนึ่ง
สิบสองกิโลหมื่นหนึ่ง <laughs> เอา
ค่ะ ค่ะ เอาซื้อมาถวายให้แล้วเด้อคุณแม่เด้อค่ะ
สาธุสาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งอืม
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
คิดหยังสมหวังหยังก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุ
ค่ะสาธุ
อ่า แค่นี้บ่คือ เมาที่สองหมื่นนะ เอาไปเลยสองหมื่น ครับเอาตาที่เหลือตามผมไปอย่างนี้เลยครับ ผมเงี้ยกะไรยังสั่งกะไรถึงแล้วแล้วก็วัดดึงลงมาดึงพุ่งขึ้น ดึงไปสิปุ๊บเท่านั้น แค่ไป
ค่ะ พี่น้องปองป่ายค่ะมาวัดปราสาทจอมศรีเฮาเนาะค่ะ พี่น้องกำลัง มุกหนาก็กำลังขึ้นหลังคาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาเนาะค่ะ กับ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเด้อค่ะ ที่ได้ เข้ามา เบิ่งมาชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาซอยเฮ็ดบุญเนาะค่ะ ที่วัดป่าช้าจอมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ มุกหนาก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ทางนั้นก็สร้าง ทางนั้นก็พระธรรมค่ะ พี่น้องค่ะซอย เฮ็ดซอยสร้าง ค่ะก็ยังขาดหลายๆอย่างทั้งหอเอ่อโล่งชั้นนะคะ พี่น้องค่ะก็ ยังขาดประตูหน้าต่างอยู่หกหกช่องค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ละช่องก็สิมีอยู่สี่บานค่ะ แต่ละช่องมีอยู่สี่บาน
พอเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นงานของหยัง เอาไปเลยครับเอาเลยยกขึ้นมาเลย
ค่ะ พระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
ก็เจริญพรเนาะพี่พรพารวยเอ่อพรชาแนลแล้วก็สุพารวยเนาะ
เจ้าค่ะ
โอ้แดดฮ้อนหลายเดี๋ยวนี้
ค่ะ <laughs> ความสิหายใจบ่อิ่มแล้วอาจารย์
หายใจบ่อิ่มยังว่าอั่นเมื่อยไปซื้อเหล็กของก็มา
ค่ะ โอ้ เห็นอยู่อาจารย์
ครับ เจ้าภาพ
ค่ะพ่อพ่อไปพระอาจารย์เล็กนี่
ถามว่าพอบ่ก็บ่พอล่ะจ้ะ
โอ้ค่ะ
มันบ่พอดอก แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะเราก็เฮ็ดไปละเจ้าภาพเพิ่น
อืม
ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็
อืม
ดูแลตลอดจั่งซี้นะอุปถากอุปถัมภ์
ค่ะโอ้ ค่ะ ก็ค่อยอั่นซื้อค่อยหยังมาเติมเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นบุญ จ้า
อันใดขาดอันใดแค้นเนาะ
จ้า ก็ผู้ใดสิร่วมบุญนำก็ก็เรียนเชิญเนาะ
ค่ะ
ช่วยๆกันไปตั่วเนาะ
ค่ะม่นต์เว้าม่นต์เลยเด้อค่ะม่นต์เว้าเลย
คนละห้า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
เอาเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า Pon Pharloi เว้าหลายให้อาจารย์เว้านำแหน่ว่าซั่น
เออธรรมดาล่ะชีวิตมนุษย์คนเราเนาะ
ค่ะ
เกิดขึ้นมาก็จั่งซี้ล่ะ ผู้มักผู้ชังก็ก็มีเนาะ
ค่ะ
อ่า ผู้รักก็รัก แต่ว่าพอบ่ชังอย่าว่าชังดอกมันบ่สุภาพเนาะ
ค่ะ
<laughs> อย่าว่าชังให้ว่าเว้าสุภาพแหน่ก็คือว่า เออ บ่เห็นด้วยเนาะ
ค่ะ
บ่เห็นด้วย
ค่ะ เพิ่นว่าเจ้าก็ตั้งกล้องไว้แล้วมุ่นเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเว้าผู้เดียวโลดเจ้าบ่ต้องไปเว้าสวนเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ย ก็เว้านำกันนี่ล่ะ ถามกัน ถามไถ่กัน
ค่ะ
เออ เบิ่งแยงกัน รักกัน สนับสนุนกัน
ค่ะ
อืม สนับสนุนทางช่องนำเนาะ
ค่ะอาจารย์
นะครับ ทางวัดวาก็ก็เบิ่งไปนำ เออ เพิ่นสร้างฮอดไสก็ช่วยๆแชร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แชร์เทื่อหนึ่งก็ได้บุญเดะ
ค่ะแม่นเราบ่ได้ออกเงินก็ได้บุญเนาะอาจารย์เนาะ
ได้บุญ ได้บุญ ได้บุญ
ค่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ได้บุญนำกันนั่นล่ะ เราแชร์ช่วยกันแชร์กันไป ออกกันไปผู้เห็น โอ้ เพิ่นก็สิได้มาถามตั่วเนาะว่า
อืม
อยู่วัดใดน้อ พะนะ
ค่ะ
อ่า สร้างฮอดไสแล้วน้อจั่งซี้ เผื่อเพิ่นอยากร่วมบุญนำเราเนาะ
ค่ะ ค่ะ คือจั่งเจ้าภาพต่างประเทศเพิ่นติดต่อมาเพิ่นก็ว่าอยากมากราบพระอาจารย์ด้วยตัวเองเพิ่นก็เลยว่ามีมีน้องมีอ้ายอยู่อำเภอเพ็ญอยู่ว่ารู้จักวัดอยู่ว่าซั่นเจ้าค่ะ
โอ้ โอ้ เพิ่นรู้จักอยู่บ่
ค่ะ เพิ่นก็อยากมาซอย แต่ว่าเพิ่นสิเดินทางมาด้วยตัวเองว่าซั่นเจ้าค่ะ
โอ้ ดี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 ก็เรียนเชิญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บ้าน คันมาอยู่อำเภอเพ็ญมันก็บ้านใกล้กันเดะ
ค่ะ
ถือว่าใกล้กัน
ค่ะ
อาจารย์ก็อยู่อำเภอเพ็ญนี่ล่ะ
ค่ะ
อยู่อำเภอเพ็ญเรานี่ล่ะ อยู่ใกล้ใกล้
ค่ะวัดป่าวัดป่าช้าจอมศรีเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า ก็เฮ็ดมาแต่โดนนั่นล่ะ ก็สิเข้าว่ามันสิบปีแล้วบ่ฮึ
ค่ะ ค่ะ ประมาณพุ่นละเด้อาจารย์
บ่ลางเทื่อก็ลืมหลังคือกันเดะ มันหลายปีแล้วก็ดาย
ค่ะ ค่ะสร้างมีแต่สร้างอย่างเดียวนะอาจารย์เนาะ
จ้า เฮ็ดไปล่ะ พระพุทธศาสนาเราเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด
ค่ะ
เข้ามาก็ต้องเฮ็ดต้องทำแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ
เราทำเรามีวัตถุมี เอ่อ ครบทุกอย่างแล้วก็ ก็คือว่านั่นล่ะ มันก็สำบาย
ค่ะ
อำนวยความสะดวกต่อพระสงฆ์เราเนาะ มีหมดทุกอย่างแล้วก็ได้
ค่ะ
มีเบิดทุกอย่างก็ ก็สิได้มี เวลา ปฏิบัติภาวนานำแหน่จั่งซี้นะ
ค่ะ เวลาจัดงานปฏิบัติธรรมเนาะ
แม่นได้จัดงานปฏิบัติธรรม
ก็สิได้มีครบวงจรมีครบบ่อนพักบ่อนเซาห้องน้ำห้องท่าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นผู้ใดมา อ่าอยากมาจำศีลจำหยังก็ มาได้จั่งซี้เนาะ
เจ้าค่ะ
มาก็สะดวกห้องน้ำก็มี ที่พักก็มีให้จั่งซี้มันก็ดี
ค่ะ
อยากมาเออปฏิมาปฏิบัติเบิ่งกันนะผีป่าช้าจำศีมันเป็นจั่งใด
ค่ะ
ซี้นะ แวะมาเบิ่งอืม หลุมศพก็หลายโพด
ค่ะ คือจังวันอาทิตย์ย่างไปทายพระอาจารย์ว่าลุกขึ้นมาแล้วเนาะ เห็นเพิ่นลุกขึ้นมา
จ้า จ้า จั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ฮ้วย
อืม
ก็บ่มีหยังหลายเดะบัดนี้
ว่า
นะ
<laughs> เป็น
เขาว่าสิได้ อั่น ฟ้าวไปเอาข้าวนำ
โอ้ไปเอาข้าวไสเจ้าค่ะ
เออไปเอาข้าวอยู่โพนวิสัย
โอ้
เขาเจ้าทานข้าวสาร
โอ้เขาเจ้าทานข้าวสาร
อือก็เลยสิได้ไปเอาซำซาเพิ่นทาน
ค่ะ ค่ะ
ย้านเพิ่นเปลี่ยนใจอะนะ
โอ้โอ้เจ้าค่ะ โอ้สาธุนำสุภาพรวยก็ลงก็ดีใจเด้อันนี้ก็ดีใจความสุภาพรวยเข้าใจเนาะ
เออจ้ะ
อ่าซื้อข้าวให้แม่จักหมื่นเด้อลูกว่าซั่นว่ะ
อืม
สุภาพรวยเฮ้อแม่ก็ดีใจแท้พระอาจารย์ ถวายวัดป่าหมื่นหนึ่งว่าซั่นว่ะ
อืม
ดีใจโอ้เพิ่นโอนมาห้าร้อยบาดเนี่ย
อืม
โอ้สิบสองโล
จ้ะ
<laughs> สุภาพรวยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะสิบสองโลก็หมื่นหนึ่งเพิ่นเอิ้น
ค่ะสิบสองกิโลหมื่นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อคุณแม่เพิ่นโอนมาห้าร้อยแอดก็ได้ซื้อมาถวายพระอาจารย์แล้วเด้อเอาข้าวหอมมาให้เนาะค่ะพอได้
จ้ะ
หุงใส่เพลเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ซื้อมาถวายแล้วล่ะคุณแม่สุภาพเลยดีใจว่าซั่นมื้อพระอาจารย์กินข้าวฉันเลยฉันข้าว <laughs> มื้อ
หมื่น หมื่นหนึ่งติเขาเอิ้นน่ะสิบสองกิโลกันภาษาอีสานเราก็เอิ้นหมื่นหนึ่ง
<laughs> เออ
เออเกียนหนึ่งก็พันกิโลจั่งซี้
อืมเกียนหนึ่งพันกิโล
อ่า อ่าเกียนหนึ่ง
ถ้าหมื่นหนึ่งเนี่ยคือสิบสองกิโลเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า อุ้มหนึ่งอะนะคันภาษาบ้านเรา
เออ เออ
ซื้อข้าวจักอุ้มแหน่ว่าซั้น
เออ
คันอุ้มนี่เพิ่นรู้จักแล้วเดะ
ค่ะอืม
เออ คันว่าพันกิโลลางเทื่อลางคนก็บ่รู้จักเดะผู้เฒ่า
ค่ะโอ้
อืม อุ้มหนึ่งว่าซั้นแล้วโลด
ค่ะ อืม ก็ดีใจเนาะแม่นหน่อยแม่นหลายเด้อพี่น้องเด้อค่ะแม่นโลสองโลก็ซื้อได้เด้อค่ะ พี่น้องแอดก็นำมาถวายให้คือเก่าเนาะพระอาจารย์เนาะ
จ้า
ค่ะ เป็นบุญเนาะค่ะแม่น แม่นโลหนึ่งก็ดีสองโลก็ดีพี่น้องค่ะสองโลนี่หุงได้หลาย อิ่มฉันหลายองค์อยู่เด้อเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าอิ่มอยู่จ้า
ค่ะสองโลก็หุงได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะ
จ้า
ที่บ่ถิ่มบ่ปาเนาะค่ะ วัดว่าอารามเนาะค่ะคอยสนมเอ่อค่อยกราบขอโทษขออภัยค่ะ
คอยสนับสนุน
ค่ะคอยสนับสนุนเนาะค่ะวัดว่าอารามเฮาพระคุณเจ้าเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะค่ะ
อ่า จ้า จ้า
มันสิอยู่ในป่าในดงปานใดเฮาก็นำเด้อาจารย์
แม่นอยู่
เนาะนำนำเพื่อที่สิอยากได้บุญนำจังซี่นะคะอาจารย์
จ้าก็อย่าก็อย่าถิ้มกันดอก
ค่ะ
เบิ่งแยงลูกเบิ่งแยงหลานแหน่ไป
ค่ะ
ช่วยๆกันตั่วเนาะเพราะในพระพุทธศาสนาเราเนาะ
ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สิมาทางด้านนี้ได้อบัดนี้พระอาจารย์
อืมด้านอันนี้บ่
อ่า F เอฟ ซี ถามอันว่าสีเพิงอาจารย์พ่อยังในบ่เนาะรุ่นสีแบบได้งุ่มปากไว้เห็นไหมอาจารย์
อ่ายังอยู่เดะ
ยังอยู่มันบ่เจ้าค่ะ
ยังอยู่หั้นยังบ่หลายดอก
ค่ะ โอ้
ยังอยู่ประมาณยี่สิบอันนี่ล่ะ
โอ้สีเพิงนี่เนาะ
จ้ะอย่าว่า
เพราะว่า
อย่าว่างุ้มปากดอก
ว่างเด้
อืมเพิ่นสิว่าคือจั่งสิคักแท้ว่างุ้มปากย่างไปไส
<laughs> เอาเพิ่นว่าจังซั่นแหมอาจารย์
บ่
แม่นเพิ่นว่าโอ้ไปนวดไปหยังก็พอได้เด้ต่างประเทศนี่สั่งจองมาเด้อาจารย์
จ้ะ
ค่ะเพราะว่าเวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานร้านนวดแน่การเจรจาค้าขายเว้าน้ำผู้น้ำคนเนาะห่วย
จ้ะ
นับไปตั้งแต่ขายประกันไปแล้วอาจารย์นี่
อืมแม่นอยู่ดอกก็ก็เอาไปทดลองเบิ่งตั่วเนาะ
ค่ะ
อ่าให้มันรู้กับอ่าตัวเองไปจั่งซี้นะ
โอ้ ค่ะโอ้สมซาสมลือบ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ เว้าหลายก็บ่ได้ของหมู่นี้เนาะ
อืมค่ะ
อ่ามันก็ผิดเรานำแหน่จั่งซี้นะ
โอ้ค่ะค่ะ
จ้ะก็เลยเว้าบ่ได้
ค่ะเอาจังใดก็หาผู้ใดอยากฮู้จังใดก็ให้มาถามแอดมิน
ให้ไป
พร พารวยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
โอ้ค่ะเห็น เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกหั่นนะเอาไปฝากลูกฮอดฝากลูกฝากหลานเพิ่นได้อาจารย์
อืม
ค่ะโอ้มันก็สิห่วยคันบ่ดีอีหลีเพิ่นคือสิบอกต่อกันหลายคักแท้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ก็สงสัยสิคักอยู่แล้วอาจารย์เนาะลูก
ก็สิก็สิบ่คักอยู่ว่าแต่อั่น พร พารวยก็ยังมีงุ้มปากไว้เนาะ
<laughs>
บ่กล้าเงยจักเทื่อเนาะได้ใส่ใส่ผ้าปิดจมูกไว้เนาะ
ค่ะพูดเลยอาจารย์รุ่นพุ่นได้เด้อนี่บัดนี้ก็สิมาทางตัวเลขแนวทางเฮาริมโขงเป็นจังไดเนี่ยค่ะอาจารย์ค่ะ
ริมโขงบ่
ค่ะเพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วแม่อาจารย์
โค้งสุดท้ายเลยแม่นบ่
ค่ะ
ก็เพิ่นก็ให้มาอั่นเก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
แม่นเอาเอาบ่แบบบ่บ่บ่ต้องลีลาดอกเนาะ
ค่ะเอาเลยอาจารย์เดี๋ยวสิบ่ท่านไปเอาเขาเดี๋ยวเขาเจ้าสิเปลี่ยนใจบ่ถวายเด้
เอาไว้ แม่น แม่นเขาเจ้าถวายไว้สีไว้ให้ว่าซั้นเดะ
เออเขาเจ้าสีเขาไว้ให้
ฟ้าวมาเอาเด้อว่าซั้นน่ะ
อ่ะ
คันมาเอาก็สิเอาคืนเดะนี่ว่าซั้นน่ะว่า
<laughs> ว่าอย่าเฝ้าเด้อใจเย็นๆเด้อคุณแม่เด้อจังได๋ก็ได้
อือ
อ่าอ่ามัน
เก้าห้าเก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
อาแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเอานำแหน่สองเก้าเด้อว่าซั้น
อ่าโอ้สองเก้าเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็สิบ่เน้นเป็นทางเป็นเลขล่างบ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะเน้นเป็นเลขล่างไปโลด
เนาะสามตัวนี่ก็เก้าห้าเจ็ดเนาะอาจารย์
จ้ะ
เอาก็ฝากไว้เอาไปรวยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะเอาไปรวยนำกันเนาะ
ค่ะพอได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อ่ามุกหนาเฮาก็ท่านได้แล้วอยู่เนาะอาจารย์
จ้ะ
เพื่อได้ศรัทธามาเติมผู้สิบผู้เศร้าเนาะอาจารย์เนาะค่ะเก้าห้าเจ็ดสองเก้าเน้นเน้นแดงจึงครึ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเจ้าค่ะเพราะว่าก็จะได้เฝ้าไปทำภารกิจอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะสิไปรับเอาเขาเพิ่นได้อ่าถวายมาเนาะอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุสาธุสาธุ